สวัสดีค่ะ
Close.
คลิปวิดีโอนี้เราจะมาแนะนำวิธีการทำหน้าต่างอัตโนมัติ โดยใช้ micro:bit Smart Home Kit ค่ะ
Close.
และหน้าต่างจะทำการปิดโดยอัตโนมัติเมื่อตรวจจับเสียงของเราค่ะ ก่อนอื่น อย่าลืมกด Subscribe ช่องของเราด้วยนะคะ เราจะใช้ micro:bit Smart Home Kit สำหรับโปรเจกต์นี้นะคะ อุปกรณ์นะคะจะประกอบไปด้วย micro:bit Sensor Bit แบตเตอรี่แพ็ค 180 degree Servo Motor และ Noise Sensor ค่ะ ต่อ servo เข้าไปที่ P1 ของ Sensor Bit หลังจากนั้นต่อสายเชื่อมต่ออุปกรณ์เข้าไปที่ Noise Sensor และต่อ Noise Sensor เข้าไปที่ P2 ของ Sensor Bit ขั้นตอนต่อไปนะคะ ต่อ micro:bit ไปที่คอมพิวเตอร์ค่ะ โดยใช้ USB Micro B Cable หลังจากนั้นค่ะ เข้าไปที่เว็บไซต์ makecode.microbit.org ค่ะ เมื่อเข้ามาในเว็บไซต์แล้วให้คลิกไปที่ New Project นะคะ และกด Start ค่ะ สำหรับโปรเจกต์นี้ค่ะ เราจะต้องใช้ Smart Home Extension โดย Elecfreaks ค่ะ ลำดับต่อไปค่ะ มาลงโปรแกรมกันนะคะ ดาวน์โหลดโค้ดลงใน micro:bit และมาดูผลลัพธ์ที่ได้กันนะคะ
Close.
ใน sample code นี้ เมื่อเครื่องตรวจจับระดับเสียงได้มากกว่า 60 เดซิเบล servo นะคะ จะทำการดันเครื่องไปที่ 0 ดีกรีและปิดหน้าต่างประมาณ 2 วินาทีค่ะ
Close.
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ
Close.
ฝากติดตาม Cytron Technologies เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆด้วยค่ะ